วิธีการเปลี่ยนบูชมิตซูบิชิกันนะครับอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราใส่บูชมิตซูบิชิได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ ก็มีหนึ่งจุกปิดรูน็อตของฮาตาริรุ่นใหม่นะฮะเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะฮะนี่ฮะจุกปิดรูน็อตนะครับ ก็ไปเอามีดปาดขอบมันออกนะให้มันเหลือแผ่นบางๆแบบนี้นะฮะให้มันเหลือเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ อย่างที่สองก็คือน็อตหัวแฉกเนี่ยครับเป็นอันนี้เราก็หัวแหลงเจาะรูนะครับ ตรงกลางนะครับ เจาะรูเสร็จพอมันร้อนๆอยู่เราก็เอาน็อตเนี่ยครับทำเป็นไขเข้าไปนะให้มันเป็นตัวเมียนะฮะเนี่ย ไขเข้าไปนะครับ ให้มันเป็นตัวเมียนะฮะก็จะได้ นี่ฮะตัวช่วยแบบนี้มานะครับ ยาวสองเซนครึ่งสองเซนครึ่งสองเซนครึ่งนะครับ ถ้ายาวกว่าก็ตัดออก ตัวช่วยทำให้เราเนี่ยใส่บูชมิตซูบิชิกะโหลกเหล็กได้
ก็เริ่มจากการเอาออกก่อนเลยนะฮะ ออกก็เอาเนี่ยนะครับ มีดนะครับแซะหัวออกมานะครับ นะครับออกพยายามให้ตั้งฉากนะเนี่ยนะขาเนี่ยนะครับพยายามที่จะให้มันตั้งฉากนะครับเวลาใส่ไขจะได้ใส่ง่ายนะ นะครับ นี่ฮะออกมันจะออกมาแนวนี้นะฮะ ครับพยายามออกมานะฮะ นะฮะ นี่นะครับเอาที่ล็อกบูทนะครับสปริงล็อกบูทวางนะครับ วางหงายหน้าขึ้นนะฮะ เอาบูทวางลงไปนะครับแล้วก็ผ้าซับน้ำมันนะฮะ ผ้าซับน้ำมันก่อนก็ได้นะครับแล้วก็บูทวางไปนะครับ ใส่น้ำมันไปเลย เสร็จแล้วก็เอาน็อตนี่ครับ ใส่ นี่ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับใส่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับกดนี่ครับเอานี้ตัวเมีย เนี่ยฮะ นี่ นะไขเข้าไปหน่อยก็ได้นะครับนี่ครับเนี่ยฮะมันจะอยู่เป็นชุดเนี้ยเวลาใส่มันจะไม่กระเด็นหายไปข้างในนะฮะจะง่ายกว่าครับ เทคนิคนะฮะเวลาใส่เอาทางหัวแหลมจะขึ้นข้างบนนะแล้วก็เอาไอ้สองเงี่ยงไปลงข้างล่างครับเวลาลงไปคว่ำมันได้คว่ำง่ายนะฮะเนี่ยฮะใส่เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ นะแล้วก็คว่ำวางไปวางไปนะก็ลงแล้วครับเนี่ยครับ ลงแล้วมันก็จะไม่หลุดกระเด็นไปไหนนะครับแล้วก็ จับขาให้ตรงนะครับจับขาให้ตรง ขาให้ตรงรูนะครับหมุนหมุนหา มาแล้วนะครับ
เข้ามานะครับ พอโผล่แล้วนะฮะเราก็เอาเนี่ย ค่อยๆปล่อยมือเราเนี่ยแหย่เข้าไป แหย่เข้าไปดันเลยดัน เห็นไหมฮะ นี่ โผล่ขึ้นมาครบแล้วเรา ครับ จากนั้นเราก็ออกมาข้างล่าง ก็ติด ก็ติดออกมานี่เลยครับ ก็ เป็นนว่าเสร็จนะฮะอันนี้เสร็จไม่กังวลไม่ต้องกังวลเรื่องสปริงไม่ตรงอะไรต่ออะไรนะครับคือสปงสปริงเนี่ยตรงทีเดียวเลยนะครับก็เป็นวิธีการเปลี่ยนบูชของมิตซูบิชินะครับรุ่นกะโหลกเหล็กนะครับ